สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 วันนี้มี 8 คู่มาฝากกันจากรายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปกับฟินแลนด์ยักโคเนนครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยครับคู่แรกวันนี้ครับเราไปเริ่มต้นกันที่รายการฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับ ทั้งหมด 6 คู่นะฮะเตะเวลาเดียวกันครับ 1:45 น.โดยที่คู่แรกวันนี้คือนอร์ทมาซิโดเนียเจอกับเบลเยียมครับโดยที่ผมจะมีเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมจำนวนทั้งหมด 20 ตัวมาแจกกันนะฮะกับกิจกรรมทายสกอร์ครับว่านอร์ทมาซิโดเนียเจอกับเบลเยียมวันนี้จะจบลงด้วยสกอร์เท่าไหร่วิธีการร่วมสนุกก็เพียงแค่พิมพ์คำตอบลงไปในช่องคอมเมนต์ข้างล่างนี้นะฮะแล้วก็อย่าลืมแคปรูปคำตอบที่เพิ่งพิมพ์ลงไปเนี่ยส่งไปในกลุ่มที่ LINE @jk1688 อีกทีครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียม 20 ตัวก่อนที่บอลคู่นี้จะเริ่มเตะหรือว่าก่อนเวลา 1:45 น.ครับทางเข้ากลุ่มอีกทางหนึ่งนะครับสามารถที่จะคลิกลิงก์ที่ผมแนบไว้ข้างล่างก็ได้เช่นเดียวกันส่วนแนวทางของคู่นี้เดี๋ยวผมส่งให้ก่อน 2 ทุ่มครับในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับคู่ที่ 2 ครับสาธารณรัฐเช็กเจอกับมอนเตเนโกรในเวลา 1:45 น.ครับ สนุกแน่นอนครับคู่นี้มีตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่มครับเป็นเป้าหมายของทั้งคู่แน่นอนนะฮะคะแนนตอนนี้มีอยู่เท่ากันถ้าวัดกันที่คุณภาพของทีมเช็คนั้นดูดีกว่าเยอะครับตัวผู้เล่นมาจาก 5 ลีกทางฝั่งยุโรปเกินครึ่งเลยนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยโอกาสชนะค่อนข้างสูงครับถึงแม้ว่ามอนเตเนโกรที่ผ่านมาจะทำผลงานได้ดีแต่ว่าพวกเขาเจอทีมที่ถ้าเทียบกับเช็คในวันนี้แล้วผมมองว่าเช็คนั้นไม่ง่ายแน่ๆครับสำหรับมอนเตเนโกรในวันนี้ฮะประกอบกับผลงานการเจอกัน5นัดหลังมอนเตเนโกรนั้นก็แพ้เช็คมาต่อเนื่องด้วยครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปสาธารณรัฐเช็คที่ 1.25 คู่ที่ 3 ครับเอสโตเนียเจอกับอิสราเอลในเวลา 1:45 น.ถ้าว่ากันตามคุณภาพแล้วผมก็ยังมองว่าอิสราเอลนั้นดูดีกว่าเยอะครับคุณภาพทีมดีกว่าเอสโตเนียนัดล่าสุดแรกๆเจอกันก็ชนะไปก่อนนะฮะ2-1เชื่อว่าเกมวันนี้ก็ไม่น่าจะแตกต่างอะไรจากนัดที่ผ่านมาครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปอิสราเอลที่ 1 ลูกครับคู่ที่ 4 ครับยิบรอลตาเจอกับโครเอเชียในเวลา 1:45 น.คุณภาพต่างกันลิบลับเลยครับโครเอเชียนั้นเหนือกว่าเยอะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเตะรวมไปถึงผลงานยิบรอลตานั้นแพ้ติดต่อกันมา 2 นัดแล้วโดนยิงรวมไปทั้งหมด 7 ประตูครับโครเอเชียวันนี้เป็นนัดแรกของพวกเขาด้วยในการลงสนามรอบคัดเลือกเชื่อว่าพวกเขาจัดเต็มแน่นอนเพื่อที่จะคว้า 3 แต้มให้ได้ในเกมวันนี้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปโครเอเชียที่ 3.75 ครับคู่ที่ 5 ครับนอร์เวย์พบกับอิตาลีในเวลา 1:45 น.นอร์เวย์กำลังทำผลงานในรายการนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยครับคุณภาพทีมรวมไปถึงนักเตะก็ดูดีกว่าอิตาลีครับที่มีหลายคนนั้นถอนตัวออกไปก็ส่งผลต่อคุณภาพทีมแน่ๆแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปนอร์เวย์ต่อเสมอคู่ที่ 6 ครับเวลส์เจอกับลิกเตนสไตน์ในเวลา 1:45 น.
ทีมเยือนลิกเตนสไตน์นั้นแพ้มา 2 นัดติดโดนยิงรวมไปทั้งหมด 5 ประตูแล้วก็ทำประตูไม่ได้เลยครับ วันนี้ต้องมาเยือนเวลส์ครับที่คุณภาพทีมดีกว่าได้เปรียบกว่ากับการเล่นในบ้านและพวกเขากำลังต้องการ 3 แต้มสุดๆครับเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งจากฝูงจากนอร์ทมาซิโดเนียครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปเวลส์ที่ 3.5 ครับคู่ที่ 7 ครับฟินแลนด์ยัคโคเนน PK 35 วันต้าเจอกับ TPS ตูคูในเวลา 4 ทุ่มครึ่งฟอร์มดีด้วยกันทั้งคู่นะฮะสำหรับคู่นี้ครับแต่ผมก็ยังมองว่าทางฝั่งของทีมเยือนวันนี้ดูน่าเชียร์กว่าครับ TPS ตูคูเพิ่งจะเอาชนะ Equinas IF ฟุตบอลมา 2-0 ครับยังไงวันนี้ได้บุกมาเจอ PK 35 วันต้า 3 แต้มต้องคว้าไปให้ได้ครับเพื่อที่จะรั้งตำแหน่งจ่าฝูงไว้ให้ได้ต่อไปครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไป TPS ตูคูต่อเสมอคู่ที่ 8 ครับ Equinas IF ฟุตบอลเจอกับลาติในเวลา 4 ทุ่มครึ่งเจ้าบ้าน Equinas IF ฟุตบอลผลงานช่วงก่อนดูดีนะครับแต่ว่ามาหลุดแพ้ในเกมล่าสุดแบบทำประตูไม่ได้ครับ0-2 แล้วต้องมาเจอกับลาติที่กำลังฟอร์มดีต่อเนื่องแถมยังต้องการ 3 แต้มสุดๆครับเพื่อที่จะเบียดขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแทน TPS ตูคูให้ได้ชั่งน้ำหนักแล้วผมมองว่าทีมเยือนดูมีความมุ่งมั่นในการคว้า 3 แต้มในวันนี้มากกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับจักรพันธ์ขอฟันธงไปลาติต่อเสมอครับและนี่คือทั้งหมด 8 คู่ประจำวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 ครับเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วไปเชียร์บอลสดด้วยกันต่อนะฮะในกลุ่มจักรพันธ์ฟันธงครับมาเชียร์บอลสดไปพร้อมๆกันนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มทยอยส่งแนวทางบอลสดประจำวันนี้ให้ในกลุ่มที่ LINE @jk1688 ครับหรือจะคลิกลิงก์ที่ผมแนบไว้ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันแล้วมาเชียร์บอลสดไปด้วยกันนะครับก่อนที่จะไปลุยกันต่อในคู่ดึกประจำวันนี้ส่วนวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วก็มีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบถ้าหากคอนเทนต์วันนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดกิจกรรมรวมไปถึงการวิเคราะห์ไปด้วยกันแบบนี้ในทุกๆวันส่วนวันนี้หมดเวลาของจักรพันธ์ฟันธงแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ